ก่อนจะเล่าข่าวนี้ร้องเพลงให้ฟังแล้วเธอจะรู้เลยเพลงนี้มันจะเชื่อมกับเรื่องอะไร ถิ่นพงไพเขาท่องไปทุกเขตครามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้ม ต้องร้องเพลงนี้เพราะว่าอะไรรู้ไหม วันที่19ที่ผ่านมา มีผู้ร้องซึ่งสงวนชื่อและนามสกุลเป็นผู้ร้องแบบนิรนามไปยื่นกกต.สั่งยุบพรรคเพื่อไทย ขอให้ยุบพรรคเพื่อไทยค่ะ โดยฉันจะสรุปให้ ซึ่งหนังสือที่เขาไปร้องเนี่ยนักรบนิรนามเนี่ยนะคะผู้ร้องนิรนามเนี่ยเขาไปยื่นนะ คือเขาไปยื่นให้ยุบพรรคเพื่อไทย เคสเดียวกับที่กกต.เนี่ยยื่นยุบพรรคก้าวไกลโดยอ้างคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ จากกรณีของนายกเศรษฐาทวีสินในเคสของการแต่งตั้งคุณพิชิตชื่นบาน เขาก็จะเป็นเคสนี้อันที่หนึ่ง อันที่สองในเอกสารของผู้ร้องเนี่ย ยังมีอีก ซึ่งพรรคเพื่อไทยเนี่ยยินยอมให้บุคคลที่ไม่ใช่สมาชิก ชี้นำกิจกรรมของพรรคประกอบกับพฤติการของแกนนำพรรคเพื่อไทยซึ่งแสดงออกในหลายเหตุการณ์ถึงการยกย่องให้ความสำคัญกับความใกล้ชิดให้การต้อนรับ welcome welcome ไง และให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนการยอมรับการชี้นำจาก พ่อใหญ่ทักษิณ พ่อใหญ่โทนี่อีกแล้วเหรอ รวมทั้งการนำวิดีโอที่นายทักษิณชี้นำแนวทางไม่ให้พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคการเมืองแนวอนุรักษ์นิยมใหม่ และชี้นำปฏิบัติตนของสมาชิกพรรคเพื่อไทยมาเปิดในที่ประชุมใหญ่ปี 67 ภายใต้การรู้เห็นของกรรมการบริหารพรรคเพื่อไทยจึงแสดงว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยยินยอมให้บุคคลซึ่งไม่ใช่สมาชิกเนี่ยกระทำการเป็นการชี้นำกิจกรรมของพรรคเพื่อไทย แล้วผู้ร้องก็ใส่มาตราเยอะมากขี้เกียจอ่าน สั่งมาใส่มาฉ่ำนะก็คือมาละนะมาตามนัดนะคะมาร้องมาเรียนนะตามอันนี้คาดหมายได้อยู่ละนะก็ประกอบกับเพลงไปถิ่นพงไพเขาท่องไปทุกเขตคามนักรบนิรนามแห่งสยามเมืองยิ้มยื่นกกต.ไปยุบพรรคเพื่อไทย พ่อใหญ่ครอบงำฉ่ำเขาว่า อ่ะเดี๋ยวดูนะคะ นักรบนิรนามนะมาแล้วนะนักรบหนึ่ง